โอเค สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ จากที่ได้เอาโจทย์ตัวนี้ซึ่งเป็นการบ้านของ ในกลุ่มที่น้องๆเขาติวคณิตศาสตร์ไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้อนี้นะฮะมีแนวคิดยังไง แล้วก็จะใช้ความรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับไปดูที่โจทย์กันเลยเขาบอกกำหนดให้ z1 และ z2 เนี่ยเป็นจำนวนเชิงซ้อน ซึ่ง z1 กับ z2 คูณกันจะมีค่าเท่ากับ 2i นะครับ แล้วก็ให้ z inverse มานะ z1 inverse เท่ากับ cos พายส่วน6ลบ i sin พายส่วน6แล้วถามหาค่าสมบูรณ์ของ z1 บวก รูท3ส่วน2ของ z2 นะครับ แล้วก็ยกกำลัง2คราวนี้ข้อนี้เนี่ยนะครับไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลย เห็นโจทย์แบบนี้นะฮะ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่เราติวไปเมื่อวานนี้นะครับ เราจะสังเกตว่า z1 ที่เป็น inverse เนี่ยนะฮะไม่มีตัวเลขปรากฏอยู่หน้า cos หรือหน้า sin เลย นั่นหมายความว่าเวลาเราหาขนาดของมัน ขนาดของ z1 นั้นจะมีค่าเป็นนั่นเอง จะมีค่าเท่ากับ 1 นั่นเอง หรือเราเรียกมันว่า r คือรัศมี ถูกไหมฮะ นี่จากข้อนี้เลย คราวนี้พอเรารู้แบบนี้จากสมบัตินะจำได้ไหมฮะเมื่อวานนี้ ถ้าเรามี z1 inverse เนาะ ความจริงตัวนี้มันคือใครนั่นเองครับz1 inverse ของหนูจะกลายเป็นซิสพายส่วน 6 แต่ต้องไปเนี่ยฮะ ติดลบนั่นเอง นี่ไหมจากสมบัติเมื่อวานนี้นะครับ เราจะได้แบบนี้ ดังนั้นเราจึงผันกลับ เพราะฉะนั้นจึงตรัสรู้ได้เลยว่า z1 เฉยๆที่ไม่มี inverse จึงกลายเป็นซิสของอะไร ซิสของพายส่วน 6 นั่นเอง นี่แบบนี้ฮะ ซึ่งพายส่วน6เนี่ยคือ 30 องศาถูกไหม ดังนั้นตัวนี้หนูก็เขียนเป็น cos 30 ก็คือ root 3ส่วนcos 30 นะ root 3ส่วน 2 บวกกับ i sin 30 ก็คือ1ส่วน 2 ดังนั้น z1 จึงมีหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ คราวนี้ถัดมาไอตัวก้อนที่ 2 ที่โจทย์ให้มาเรายังไม่ได้ใช้ประโยชน์แต่ทุกคนชำเลืองตัวนี้นิดนึงนะครับ เนื่องจากโจทย์เนี่ย เอา z1 มาบวกกับ root 3ส่วน 2 ของ z2 ฉะนั้นถ้าเราสังเกตจากสมการที่โจทย์ให้มานิดหนึ่งนะ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นิดหนึ่ง ดังนั้นบรรทัดแรกที่หนูควรทด หนูต้องเขียนบรรทัดแรกเป็น z2 z2 แล้วหารด้วย 2 ทันที ก็คือย้าย 2 จากขวามือที่คูณกับ i อยู่มาหารถูกไหม แล้วก็ย้าย z1 ไปคูณไปหาร จะกลายเป็น i ส่วนด้วย z1 ถูกไหมฮะ แต่คราวนี้ถ้าเราเขียนแบบนี้ถือว่าเชยมากนะ เชยมากครับทำไมถึงบอกว่าเชย เพราะอะไร ถ้าเราย้ายมาหารเรียบร้อย e z1 ที่มันอยู่ด้านล่างเนี่ย มันจะกลายเป็น z1 in อะไรนั่นเอง invert แล้วคูณกับ i นั่นเอง เห็นไหมแค่นี้แล้วฮะ จะเสร็จแล้ว ดังนั้นหนูก็ทำการ เขียนบรรทัดนี้ต่อนิดนึง z 2ของหนูก็จะกลายเป็นแบบนี้เนาะ z 2ส่วน2ถ้าไม่พอใจนะหนูเอารูท3คูณตลอดไปเลยรูท3คูณทั้งสองข้างเพื่อที่เราจะได้สร้างก้อนที่มันเป็นสีฟ้าๆตรงนี้ขึ้นมานะสร้างก้อนฟ้าๆตรงนี้เสร็จเรียบร้อยตรง z inverse หนูแทนด้วยใครครับ z inverse z inverse หนูก็แทนด้วยก้อนนี้ ถูกไหม z inverse ก็แทนด้วยก้อนนี้โอเคไหมฮะ นะ พอแทนด้วยก้อนนี้หนูก็จะได้ว่า ซิดตัวนี้คือ cos 30ก็คือรูท3ส่วน2โอเคไหมฮะ ถัดมา ลบด้วย1ส่วน2 i แบบนี้นั่นเอง โอเคไหมฮะเสร็จแล้วก็มี i ด้านนอกคูณอยู่ถูกไหมจบเรียบร้อยอีกนิดเดียวฮะเราก็จะได้สมการนี้ออกมาว่า เอารูท3กระจายเข้าไปทุกคนดูดีนะถ้าเอา i คูณนะเริ่มแรกนะถ้าพี่นำ i กระจายคูณเข้าไปนะนี่ i ไปเจอ i กลายเป็น i กำลัง2ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ1เพราะฉะนั้นถ้ามีค่าเท่ากับลบ1เนี่ยตัวนี้พี่ขอเขียนอย่างนี้แล้วกันเอารูท3เฉยไว้ก่อน ก้อนนี้ก็จะกลายเป็นรูท3ส่วน 2i ถูกไหมฮะเอา i กระจายเข้ามา แต่พอ i จน i กลายเป็น i กำลัง2ก็คือลบ1แต่มันมีลบ1อยู่แล้วก็จะกลายเป็นบวก1ส่วน2แบบนี้นั่นเอง เสร็จแล้วหนูค่อยเอารูท3กระจายเข้าไป พอรูท3กระจายเข้าไปก็จะกลายเป็นรูท3ส่วน2บวกกับรูท3จนรูท3เป็น3ส่วน2แล้วก็ i นั่นเองนี่คือรูท3 z 2แล้วก็ส่วน2หนูก็สามารถนำเจ้าก้อนนี้ฮะ มาแทนในนี้ได้ โอเคไหมบรรทัดสุดท้ายแล้วที่เราจะทำ จะได้ว่าฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของก้อนนี้จึงกลายเป็นค่าสมบูรณ์ของใครครับ จึงกลายเป็นค่าสมบูรณ์ของ z1 ซึ่ง z1 คือรูท3ส่วน2เห็นไหมบวก1ส่วน 2i แล้วก็บวกกับรูท3ส่วน2แล้วก็ z2 ซึ่งหนูทำมาแล้วคือรูท3ส่วน2บวก3ส่วน 2i โอเคไหมฮะเปลี่ยงแล้วก็ยกกำลัง2ซึ่งมาถึงขั้นตอนนี้หนูจะได้ว่ารูท3บวกรูท3ก็เป็น2รูท3แล้วก็ส่วน2ถูกไหมดังนั้นก็จะเหลือแค่รูท3เพราะว่า2ทอนกัน1บวก3เป็น4ทอนกับ2เหลือ 2i นั่นเอง จบเรียบร้อยแล้วยกกำลัง2คราวนี้ค่าสมบูรณ์ยกกำลัง2เนี่ยเราก็จะได้ว่าเอาตัวมันแต่ละก้อนยกกำลัง2ได้เลย ก้อนนี้ออกมาจึงเป็นรูท3กำลัง2ได้3ส่วนเลขข้างหลังคือ2ยกกำลัง2ก็จะกลายเป็น4ฉะนั้นข้อนี้จึงตอบเหมือนที่น้องเขาตอบมาคือ7นะครับข้อนี้ก็เรียบร้อยเห็นไหม จัดรูปนิดหน่อยก็รับคะแนนไป สำหรับข้อนี้ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สั้นๆได้ใจความ ถ้าใครไม่เข้าใจหรือมีบรรทัดไหนที่ละมากลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะพี่ได้สอนไว้อยู่นะครับ ก็คงจะฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ